มีเหตุร้ายเกิดแล้วพระเจ้าค่ะ ตอนนี้มีพญาคชสารนับบ่ถ้วน ได้บุกเข้ามาทำลายบ้านเมืองเหตุให้บ้านเมืองเข้าเสียหาย ชาวบ้านชาวเมืองพากันหนีตายอพยพออกจากเมือง ส่วนชาวบ้านชาวเมืองที่ตายก็เป็นศพเน่าเกลื่อนเมืองบ่มีผู้ใดสามารถปราบพญาคชสารเหล่านี้ได้ เก่งว่าสิเกิดเหตุร้ายแก่บ้านเมืองเฮาพระเจ้าค่ะ
กูว่าแล้ว เป็นคือกูคิดไว้บ่มีผิด บ้านเมืองของเฮาเกิดอาเพศเหตุภัย กูผู้เป็นพญานางกองเป็นเจ้า สร้างพันสางมาเข่าทำไร่พวกกู กูในอยู่บ่ได้สิน้ำขาให้จุ่มตมลูกว่า พอสิเขาไปปราบมันซ้ำซากน้ำงอเดลสารมันจะมาจงพันบอกหัวเจียงยังกูสิสนเขามันมาเลี้ยงคือว่าคือคนในมันใจยอมได้
เย็นพระทัยไว้ก่อนพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อขนาดได้ยินมาว่าโคชสารเหล่านี้บ่มีไผปราบมันลงได้แล้วเฮาสิไปจัดการด้วยวิธีใดหม่อมฉันเกรงว่ามันสิเป็นอันตรายต่อเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
เสนา
พระเจ้าค่ะ
เจ้ามีความคิดเห็นว่าจังไง
ขอเดชะพระองค์หม่อมฉันได้ยินชื่อเสียงเลื่องลือของพญาผู้หนึ่งชื่อว่าท้าวศรีโคตรปกครองอยู่เมืองเป่งจานอีกฟากของแม่น้ำของเชื่อว่ามีวิชาแก่กล้าอยู่ยงคงกระพันหม่อมฉันคิดว่าพญาผู้นี้สิมาปราบเหล่าสร้างเหล่านี้ได้แน่นอนพระเจ้าค่ะ
เอาจังสิ กษัตริย์ ให้เจ้านี่เขียนสารขึ้นไปบอกพญาเปกจากลงมาซอยปราบซาก ขันปราบไปแล้ว เฮาสิยกเมืองครึ่งหนึ่งให้ปกครองพร้อมทั้งยกลูกสาวของเฮาให้เป็นชายาไปเดี๋ยวนี้อย่าซาโดยด่วนเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ ให้เฮาทันเสนาเขาต้องเอาพระราชสารนี้ไปส่งอยู่เมืองเป่งจานให้ท้าวศรีโคตรเพิ่นได้รับฟังว่าบ้านเมืองเฮานี่กำลังเกิดเรื่องเดือดร้อนมีสร้างมาเหยียบคนตายไปเข้าไป